บทที่ยี่สิบสี่ ปัจจุบันก็เป็นเพียงปัจจุบัน ดูตัวแบบรู้ตัว ไม่ใช่ล็อกตัวรู้ให้อยู่ที่ตัว รู้ตัวแบบรู้สึกตัว ไม่ใช่ล็อกความรู้สึกตัว ให้รู้สึกอยู่ที่ตัว รู้ตัว ดูที่ไปรู้ตัวรู้ ในการรู้สึกตัว รู้ว่ารู้ รู้ว่ารู้สึกตัว รู้สึกตัวว่ารู้ รู้สึกตัวว่ารู้สึก รู้อยู่ว่ารู้อยู่ และอยู่กับรู้ว่ารู้อยู่ ในรู้ก็รู้อยู่ รู้สึกอยู่ว่ารู้สึก และอยู่กับรู้ว่ารู้สึกอยู่ อยู่กับสภาพความรู้สึก เพราะความรู้สึกนี้ยังมีอยู่ อยู่กับสภาพรู้ เพราะสภาพรู้นี้ยังทำงานอยู่ อยู่กับธาตุรู้ เพราะธาตุรู้นี้ก็ยังทำงานอยู่ อยู่กับการรู้ เพราะรู้ว่าการรู้นี้ยังมีอยู่ อยู่กับผู้รู้ เพราะผู้รู้นี้ก็ยังทำหน้าที่อยู่ อยู่กับตัวรู้ เพราะตัวรู้นี้แหละ จะมารู้ความไม่มีตัวในตัว อยู่กับความจริง เพราะความจริงก็มีอยู่จริงๆ ไม่ไปจากความจริง เพราะความจริงเป็นสิ่งที่เป็นจริงๆ อยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเป็นสิ่งที่มีอยู่ เป็นอยู่จริงๆ อยู่กับอดีตไม่ได้ เพราะไม่มีอดีตจะให้อยู่ อยู่กับอนาคตไม่ได้ เพราะยังไม่มีอนาคตที่จะให้อยู่ อดีตและอนาคต จึงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอยู่ได้ เพราะไม่มีอยู่จริงๆแบบจริงๆ อดีตจึงไม่มีอยู่จริงๆ และอนาคตก็ไม่เคยมีอยู่จริง แต่ปัจจุบันนี้มีอยู่จริงๆ อดีตก็คืออดีต อนาคตก็คืออนาคต ปัจจุบันก็คือปัจจุบัน อดีตก็เป็นเพียงอดีต อนาคตก็เป็นเพียงอนาคต และปัจจุบันก็เป็นเพียงปัจจุบัน ขอย้ำว่า ปัจจุบันก็เป็นเพียงปัจจุบัน